ในมองโกเลียมีประชาชนหลายคนก่นด่าและผิดหวังต่อการบริการของบริษัทลากรถในเมืองหลวงที่อูลานบาตอร์ที่ไม่มีคุณภาพ ดูเหมือนว่าบริษัทลากรถบางบริษัทที่อยู่ในเมืองนั้นลักลอบให้บริการอย่างผิดกฎหมายด้วยซ้ำและยังมีส่วนที่ทำให้ถนนหนทางแออัดลง ประชาชนเรียกร้องให้ทางการนำกำไรของบริษัทลากรถเข้ารัฐบาลบ้างภาษีและค่าใช้จ่ายต่างๆในการก่อสร้างก็จะได้ช่วยนำมาบำรุงรักษาถนนหนทาง กาล่าก็เป็นหนึ่งในพลเมืองที่ได้ระบาย
За, Улаанбаатарын өнөөгийн
เรื่องนี้ออกมาบอกว่าถนน
замын байж байгаа түвшин бол
ยู บีสร้างขึ้นเพื่อ
зуун мянган машин байнга
รองรับรถยนต์ได้เพียง หนึ่งแสนคันต่อวันแต่ก็มีรถยนต์เพิ่มขึ้น
байх зорилгоор өнөөдөр
ตลอดเวลา
таван зуус арван зуун мянган машин
และบริษัทลากจูงรถก็ขยายตัว
Улаанбаатар замын хөдөлгөөнд оролцоо явж байна.
เพิ่มขึ้นตามปริมาณรถที่จอด อยู่เขาลากรถโดยไม่ได้รับ
Эндээс гарч байгаа хамгийн бэрхшээлтэй нэг асуудал бол
อนุญาต แม้ว่าเจ้าของ จะทิ้งหมายเลขโทรศัพท์เอาไว้แล้วที่
зам
กระจกรถก็ตามและ
хууль бусаар
รัฐบาลก็ควรจะจัด
одоо хүний машиныг ачиж явж байгаа
เก็บภาษีบริษัทที่ทำ ธุรกิจเหล่านี้เพราะผิดกฎหมายเพื่อนำไปใช้จ่ายใน
ачилтын компаниуд ачилтын компаниуд өдөрт
การสร้างที่
зуун тавиас хоёр зуун машин
จอดรถให้มาก ขึ้น
хүний машин ачаад зөвшөөрлгүй, ямар ч зөвшөөрлгүй одоо хулгайчийг сэмхэн ачаад явдаг.
ซารูก็
Энэ компаниуд одоо ямар
เป็นอีกหนึ่งพลเมืองเขาบอ กว่าบางสิ่งก็
хүний одоо тээврийн хэрэгсэл одоо
ทำให้เขาโกรธเคือง เช่นกัน
хүний өмчийг одоо дураараа ингээд ашиглаж байгаа
อย่างเช่น บริษัทลากจูงเหล่านี้
байдлыг
ลากรถโดยไม่ได้รับอนุญาต จากเจ้าของ
иргэдийг маш их бухимдуулж байна.
พวกเขามักจะลากรถ
Бид нар ингээд нэг дэлгүүрт ингээд
โดยใช้เวลา สิบ ถึง ยี่สิบนาทีเท่านั้น
ороод гараад ирэх хооронд гэхэд ерөөсөө
ในขณะที่เจ้าของเ
арав хорин минутын дотор
พียงแค่ลงไปซื้อของ
маш хурдтайгаар манай машин ачаа явсан байгаа байхгүй юу?
พวกเขาไม่ได้สนใจแม้ เจ้าของ รถจะทิ้งเบอร์โทรเอาไว้
Энэ бол одоо яагаад тухайн хүний одоо машин
สิ่งที่พวกเขา ทำก็คือเพียง แค่รับรถและก็เรียกเก็บเงินจากเจ้าของ
дээр те одоо утсаар ярих дугаар нь
แม้ว่าเมื่อ สองสาม ปี ก่อนเคยเกิดเหตุการณ์อุกอาจขึ้นที่พวกเขาลากรถโดยไม่ได้รับ
тухайн эзэнд мэдэгдэхгүйгээр ингээд чөлөө зөвшөөрлөө авахгүйгээр ингээд ачаад ухаан журмаар ачаа явчихж байгаа юм бэ.
อนุญาตและ ภายในรถก็มีเด็ก ทารกนอนหลับอยู่ด้านใน
Тэр нь битгий өмнө нь одоо бас ингээд
และได้ข่าวมาว่าพวกเขาไม่ได้จ่าย
маш хүүхэд унтж байсан машиныг хүртэл одоо машинтаа ачаад явсан тохиолдол байгаа шүү дээ.
ภาษีเพราะเมื่อ เจ้าของรถกลับมาเอารถคืนพวกเขาจะไม่ออกสลิป
Тэгээ одоо улсад татвар төлөхгүй.
เป็นภาษีมูลค่า
Тэр жаран мянган төгрөгөө ингээд автомат ингээд жаран мянган төгрөг төлөөд авч байгаа байхгүй юу?
เพิ่มให้ นั่นก็หมายความว่าไม่มี การจัดเก็บรายได้ และเสียภาษี
Тэгээд
มูลค่าเพิ่ม
тэгсэн мөрнөө ямар ч одоо баримт өгөхгүй байгаа.
อย่างถูกต้อง บัสยาก็เป็นอีกหนึ่งพลเมืองที่มาระบายเรื่องนี้
Иргэд жолоочдод нөлөө
บอกว่าเมืองอูลานบาตอนั้นไม่ใช่สถานที่ที่ดีนักสำหรับเจ้าของรถ
байгаа
เพราะว่ามีที่จอดรถรอบอาคารสำนักงานไม่เพียงพอ
такси тэр нь бол одоо
สถานการณ์นี้ไม่ได้ช่วยให้เจ้าของรถ แต่ยังสร้างความปวดหัวให้กับประชาชนมากขึ้น ด้วยการไม่ควบคุมบริษัทลากจูงที่ผิดกฎหมาย ที่ลากรถและสร้างรายได้
тэнцэнэ
แต่ก็ไม่ได้เสียเงินภาษีเพื่อคืนทุนให้กับสังคมเพียงแค่นี้ก็เป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดแล้วบริษัทเหล่านี้ไม่เคยจ่ายภาษี
одоо аргагүй энэ зам дээр
ดังนั้นผู้คนจึงไม่รู้ว่าจะรับรถคืนได้ที่ไหน
боломжгүй
และไม่สามารถควบคุมค่าใช้บริการ ได้
эргээд
ว่าเป็นจำนวนที่มาตรฐานเท่าใดกันแน่
компаниуд дандаа хувийн компани байдаг. Чирээд хааш нь чамаагүй аваад яв.
เรื่องนี้ทำให้ประชาชนในอูลานบาตอร์สงสัยว่าบริษัทเหล่านี้มีส่วนรู้เห็นกับการทุจริตหรือการจ่ายใต้โต๊ะติดสินบนให้กับเจ้าหน้าที่ในเมืองด้วยหรือไม่
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์